ถ้ากูทอดให้แล้วมึงไม่พอใจมึงทอดใหม่ได้แล้วแต่มึง อยากจะสิ้นเปลืองเชิญ อร่อย อร่อยอ่ะ ทุกคน หมูทอด หมูทอดหมูทอด พร้อมทานเลย หมูทอดพร้อมรับประทาน สามารถกดซื้อได้จ้ะ หมูทอดพร้อมรับประทาน สามารถกดซื้อได้จ้ะ ตะกร้าเลยจ้ะ อาจารย์ทอดให้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถ ซื้อไปแล้วแกะกินที่บ้านได้เลย ขนาด300กรัมกับขนาด500กรัมเยอะมาก แล้วดูปริมาณชิ้นใหญ่มาก นี่จ้า ชิ้นยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยจ้า นี่จ้า มีติดมันด้วยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลย เนื้อหนังมังสานี่ติดมันจ้า นะ ไปถวายที่วันไหนไปถวายมาแล้วเมื่อกี้นี้เพิ่งกลับมาเนี่ยกลับมาก็กินข้าวเนี่ย เมื่อเช้าไปถวายเทียนหลวงพ่ออินถวายมา ไปนั่งคุยกับท่านอยู่นานอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าได้ แล้วก็ถวายเทียน ไปเจอท่านตอนตี 5:30 ตี 5:30คุยถึง6:30มั้ง เกือบ6:30ไม่มันไม่อร่อยใช่มันต้องมีมันบ้างไม่มีเลยไม่ได้ ถ้ามึงรักสุขภาพ มึงไม่ต้องซื้อหมูทอดไปแดกจ้าเพราะแค่ขึ้นชื่อว่าทอดเนี่ย ต่อให้จะมันหรือไม่มันมันก็ไม่สุขภาพแล้วจ้า สุขภาพกะปาก คืออร่อย แค่นั้นเลย เอาอุดหนุนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยทุกคน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าเลยจ้ะแล้วก็หมูแดดเดียว ยังไม่หมดจ้ากดในตะกร้าเลย เออเท่าไหร่ พูดจอไม่โพสเลย อาจารย์ทิ้งกูไปแล้ว ฮะ อะไรวะ ตะกร้าจ้ะทุกคนตะกร้า หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้า หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน อยากให้จัดชุดแบบไม่มีแมงดามึงเข้าไปดูดิ มึงกดตะกร้าหรือยัง มึงเนี่ยมันสันดาน เข้าไปกดในตะกร้าแล้วไปแหกตาดูสิ มันมีไหมชุดที่ไม่มีแมงดา ไปดู ก่อนมึงจะบอกกูอยากให้จัดชุดที่มีไม่มีแมงดามึงไปแหกตาดูซิมันมีไหม มันมีไม่รู้กี่ชุดปลาย่างอย่างเดียวมันมีแมงดาไหม ตาแดงอย่างเดียวมันมีแมงดาไหม แปลก ตาย่างแมงดาตาแดงปลาย่างตาแดงปลาร้าไม่มีแมงดาน่ะ มึงไปกดดูในตะกร้าสินะเยอะแยะไปหมด แต่บอกให้กูจัดชุดแบบไม่มีแมงดามันแบบมีแบบไม่มีแมงดาก็มีน่ะมีไม่รู้กี่ชุดจากกี่ชุดมึงไม่ไปดูไม่ไปแหกตาดู มึงอยากได้ชุดไม่มีแมงดาใช่ไหมนี่จ้า หมูทอดแดดเดียวพร้อมทาน ถ้ามึงอยากได้แบบไม่มีแมงดาหมูทอดจ้า ยังไงหมูทอดก็ไม่มีแมงดาจ้าถ้ามึงไม่ซื้อน้ำพริก ย่ามกูจ้า ย่ามกูไม่มีน้ำพริกแมงดาซื้อได้เลยจ้า หมูทอดแช่เย็นได้จ้า แช่เสร็จแล้ววันไหนมึงจะกินมึงออกมาเวฟก็ได้ ถ้ามึงอยากจะเก็บไว้หลายเดือน มึงแช่ช่องฟรีซ แช่ช่องฟรีซมึงเอามาเวฟ ละลายน้ำแข็งแดกอร่อย หมูทอดถ้าซื้อไปหลายถุง ยังไม่ได้เวฟยังไม่ได้กินมึงเอามาแช่ฟรีซก่อนเลย เพราะว่ากูทอดแล้ว แล้วหมูทอดแดดเดียวอ่ะทำไมกูทอด เพราะว่าเวลาส่งอ่ะ มึงต้องส่งตู้เย็น ส่งตู้เย็นเรื่องเยอะค่าส่งแพง ค่าใช้จ่ายเยอะหลายอย่างมากแต่ทอดพร้อมทานเนี่ยมึงไม่ต้องแช่เย็นกูส่งธรรมดาให้มึงได้เลยถึงอยู่ได้5 วันก็ไม่เสียหมูเนี่ย ถ้าทอดแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกินกว่านั้นมึงควรต้องเข้าตู้เย็น เข้าฟรีก็ได้เอาออกมาละลายน้ำแข็งไมโครเวฟอร่อยเหมือนเดิมมึงไม่ต้องกลัวหมูเหมือนเดิมเลยไม่ต่างจากเดิมเลยอร่อยเหาะ หมูทอดแดดเดียวพร้อมทานกดในตะกร้าเลยจ้า แล้วหมูทอดแดดเดียวพร้อมทานของกูเนี่ยครัวตื่นธรรมกินกับน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าอร่อยมาก มึงซื้อหมูไปเนี่ย มึงจุ่มน้ำจิ้มเลย มึงจุ่มน้ำจิ้มแล้วมึงแดก อร่อยมาก อร่อยสุดๆมันเข้ากันนะมึง เข้ากันมาก เข้ากันแบบสุดๆน้ำพริกกับหมูอ่ะไม่มีอะไรเข้าไปกว่านี้แล้ว แล้วมึงมีข้าวเหนียวร้อนๆมีข้าวสวยร้อนๆหรือไม่ร้อนก็ได้ มึงกินเลยอร่อย มึงเอาอะไรมาจิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยมึงเอาผักเนี่ยแตงกวาอย่างเงี้ยมึงเอาจิ้มเนี่ยน้ำพริกเนี่ยอร่อย อร่อยมาก กูรำคาญอ่ะ กูรำคาญคนที่ชอบพูดกับกูว่าทำไมอร่อยแล้วไม่เก็บไว้แดกเอง มึงโตมาแบบไหนอ่ะกูไม่เข้าใจ มึงเป็นเด็กมีปัญหาครอบครัวเหรอพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนมึงให้มีแบบน้ำใจแบ่งปันชาวบ้านเหรอวะ การที่เวลามึงมีของอร่อยมึงควรต้องแบ่งเพื่อนมึงไหม เฮ้ยสันดานมึงเป็นคนขี้งกขนาดนั้นเลยเหรอ สันดานมึงเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเลยเหรอ สันดานมึงเห็นแก่แดกขนาดนั้นไม่คิดจะเผื่อแผ่ใครเหรอ ไหนตอบกูหน่อยสิ <coughs> ตอบกูหน่อยจ้า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะกูไม่เข้าใจเลยอ่ะ ฮะ ของอร่อยทำไมไม่เก็บไว้แดกเองมึงนี่มันแล้งน้ำใจพ่อแม่มึงไม่สั่งสอนมาหรือไง ฮะ หมูแดดเดียวทอดพร้อมทานในก้าเลยจ้ะอร่อยมาก กับน้ำพริกปลาร้านี่คือจึ้ง ดี ข้าวมา แตงกวาตามไปอีกเปาะนึง จิ้มพริก หมูนุ่มมากจ้า โอ้ยอร่อยจนอยากร้องไห้ อร่อยมาก อร่อยจนอยากร้องไห้เลย ร้องไห้ว่าชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะได้กินของอร่อยขนาดนี้ หมูแดดเดียวทอดพร้อมทาน อร่อยมาก <coughs> อร่อย หมูแดดเดียวในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน หมูแดดเดียวในตะกร้าเลยจ้ะ อร่อยมาก หมูแดดเดียวทอดแล้วนะ ทอดพร้อมแดกเลยจ้ะ อร่อย ไม่มีอะไรฟินไปกว่านี้เลย ไม่อยากอิ่มเลยแต่อิ่มแล้ว หมูแดดเดียวเหลือ102ถุงสุดท้ายจ้ะ หมูแดดเดียวเหลือ102ถุงสุดท้าย102ถุง สุดท้าย หมดแล้วหมดเลยนะ <coughs> น่ากินมาก หมูแดดเดียวน่ากินมากแล้วก็อร่อยมาก 99 ถุงสุดท้าย โอ้โห เลขสวยมาก หมูทอดแดดเดียวกู พร้อมรับประทานแดก 99 ถุงสุดท้าย กดในตะกร้าเลยจ้ะทุกคน ใครจะซื้อสินค้าอะไรกดในตะกร้าได้เลยจ้ะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า หนังสือคนตื่นธรรม ย่ามคนตื่นธรรม ย่ามกระโถน หมูแดดเดียวทอดพร้อมรับประทาน หมูแดดเดียวทอดพร้อมรับประทาน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า แล้วก็หมูแดดเดียวทอดพร้อมทาน โอ้ยอร่อย ไม่อยากหยุดกินเลย แต่กูต้องหยุด เพราะกูอิ่ม ทุกคนหมูแดดเดียวทอดพร้อมทาน อาจารย์ทอดหมูทุกวันนะ สดสะอาดใหม่ทุกวันจ้า หมูสะอาดมาก แล้วก็สดใหม่มาก สินค้าอาจารย์ทุกตัว รับรองด้วย อย. มี อย. จ้ะ แล้วหมูแดดเดียวคือเยอะ 500 กรัมคือแบบเยอะมาก มึงอย่าคิดว่า 500 กรัมน้อยนะ อันนี้คือกูแดกไปแล้วนะ แดกเยอะด้วย อันนี้คือ 500 กรัมนะ อันนี้คือ 300 กรัม ของจริงเยอะกว่านี้นะจ๊ะ เพราะอันนี้กูแดกไปแล้ว แดกกูจะอิ่มแล้วเนี่ย 300 กรัม 500 กรัม ตะกร้าเลยจ้า กดซื้อในตะกร้าเลย มีสองรสชาติ เค็มนัว หวานกลมกล่อม มีสองรสชาติ เค็มนัว หวานกลมกล่อม 300 กรัม 500 กรัม อร่อยมาก กดตะกร้าเลยจ้า แล้วหมูแดดเดียวนะ มันกินกับน้ำพริกอร่อยมากนะ น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้า ไม่สดจริงหรอกหมู ถ้าสดจริงต้องที่ตัวหมู มึงก็เอาลิ้นไปเลียสิ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวกูพาไป มึงเลียตั้งแต่หัวจรดหางหมูอะ มึงอยากแดกสดๆ ไม่ใช่เหรอ เอาลิ้นเลียตัวหมูเลยจ้า มันจะเลอะขี้เลอะเยี่ยว มึงเลียเลย ถ้ามึงจะแดกสดๆ แบบนั้นเชิญเลยจ้า กูไม่ไปแดกด้วย กูขอแดกแบบไม่สดแบบนี้ดีกว่า กูแดกแบบทอดพร้อมแดกแล้วดีกว่า ดีกว่าเอาลิ้นไปเลียตัวหมู มึงซาดิสปะเนี่ย นี่รสนิยมทางเพศมึงเหรอ ฮะ ซาดิสซี่มากเลยนะมึงเนี่ย วิตถารว่ะ ไอ้สันดาน แหม ถ้าสดต้องสดที่ตัวหมู โคตรวิตถารเลยอะ มึงโตมายังไงเนี่ย ฮะ ไอ้สันดาน ใช้ชีวิตแบบซาดิสซี่มากเลยอะ ตะกร้าจ้า ใครจะซื้อหมูแดดเดียวกูทอดแล้วนะนี่ ซื้อไปปุ๊บแกะใส่จานอย่างนี้ได้เลย มึงไม่ต้องไปทอดแล้ว แล้วกูทอดแล้ว กูทอดเรียบร้อยแล้ว ทอดพร้อมรับประทานได้เลย เชิญจ้ะ ของฟรีมีไหม มี มึงไปบวชสิ เดี๋ยวกูใส่ให้ ของฟรี ได้เวลาแห่งความสุขของทุเรียนจ้ะ ตู้โชว์สวยมาก อ๋อ ตู้เก็บของบ้านกูเอง หมูมีแดดเดียวจ้า ถ้าสองแดดจะแพงกว่านี้จ้า เพราะต้องเสียเวลาตากเยอะขึ้น ทุเรียนพวงมณีนี่คือแบบละมุน อร่อยมาก แต่อร่อยไม่เท่าหมูแดดเดียวกูนะ หมูแดดเดียวในตะกร้าอร่อยมากมึง หมูแดดเดียวในตะกร้าจ้ะทุกคน ช่วยกูซื้อหมูแดดเดียวในตะกร้าด้วยจ้า หมูแดดเดียวอย่างนี้เลยจ้า หมูแดดเดียว หมูแดดเดียวน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้า หมูแดดเดียวแล้วน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าในตะกร้าจ้า หมูแดดเดียวจ้านี่ กดซื้อในตะกร้าเลยจ้า หมูแดดเดียวทอดพร้อมทาน หน้าตะกร้าเลยจ้า ตะกร้า หมูแดดเดียวทอดพร้อมทาน น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นธรรม น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าคนตื่นธรรมเลยจ้านี่ หมูแดดเดียว 300 กรัม 500 กรัม เค็มนัว หวานกลมกล่อม เค็มนัวหวานกลมกล่อม อุดหนุนด้วยจ้า หมูแดดเดียวจ้า หมูแดดเดียวทอดพร้อมรับประทาน เค็มนัวหวานกลมกล่อม 300 กรัม 500 กรัม โอ้ย ดูทุเรียนสิทุกคน ทุเรียนพวงมณี ลูกมันเล็กนิดเดียวนะ ลูกมันเล็กนิดเดียว แต่รสชาติมันนัวมาก พวงมณีของดี อย่าดูกูกินแต่ทุเรียนจ้า หมูแดดเดียวจ้า หมูแดดเดียวในตะกร้าจ้าทุกคน เอาเร็ว หมูแดดเดียว 90 ถุงสุดท้าย หมูแดดเดียว 90 ถุงสุดท้ายจ้า ปลาร้าสุกจ้าปลาร้าสุก มีอย.จ้า มีอย.ทุกกระปุก ทุกรสชาติ หมูก็มีอย.จ้า หมูมีอย.ทุกถุงจ้า ทุเรียนไม่มีในตะกร้าจ้ากูแดก อันนี้กูแดกเอง นี่อย่าดูกูกินทุเรียนจนลืมหมูกูนะ กูอิ่มแล้วกูเลยกินของหวาน เมื่อกี้กูกินหมู อันนี้กูกินของหวาน กดในตะกร้าเลยเร็วๆหมูแดดเดียวทอดพร้อมรับประทานแดก84ถุงสุดท้ายจ้าทุกคน84ถุงสุดท้าย หมูแดดเดียวทอดพร้อมทานกดในตะกร้า น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้ากดในตะกร้า ครัวตื่นธรรมทุกเมนู แดกกับอะไรก็ตื่นแดกกับอะไรก็อร่อยแดกกับอะไรก็ฟิน หมูแดดเดียว79ถุงสุดท้าย ไม่ซื้อแพงไม่ต้องบอกจ้ากูรู้ว่ามึงไม่มีปัญญาซื้อ ไม่มีปัญญาซื้ออยู่เงียบๆเล่นหวยหวยแดกหมดแล้วไม่มีตังจะซื้อของแดก ไม่มีปัญญาซื้ออิจฉาเขาก็เลยบอกว่าไม่ซื้อหรอกแพงแต่ความเป็นจริงไม่ใช่แพงหวยแดกจนหมดหวยแดกจนเรียบตั้งแต่วันที่1ที่ผ่านมาวันนี้เพิ่งจะวันที่7เงินไม่เหลือแดกแล้วกูเข้าใจมึงก็เลยมาค่อนแขวะของกูว่าแพงทั้งที่ของกูถูก เหมาะสมกับราคาถูกกว่าราคาถูกกว่าคุณภาพด้วยซ้ำกูจะบอกให้ แต่มึงไม่ปัญญาซื้อแดกไงเอาไปเล่นหวยรวยเบอร์หมดแต่สุดท้ายจน ไม่มีจะแดก หาแดกไม่ได้ก็เลยไปบอกว่าของชาวบ้านแพง ไม่ต้องบอกอย่าประจานความชั่วตัวเองอย่าประจานความโง่ตัวเองอย่าประจานความจนตัวเอง อย่าประจานตัวเองว่าตัวเองเป็นผีพนันไม่มีเงินจะแดก ตะกร้าจ้าทุกคนตะกร้าจ้าทุกคน กดตะกร้าด้วยจ้าตะกร้าจ้าตะกร้าหมูแดดเดียวทอดพร้อมรับประทานนะจ๊ะ เวลามึงจะเอาหมูกูไปเปรียบเทียบกับหมูใครดูด้วยจ้าว่าเขาทอดหรือเปล่าเพราะในตลาดหาทอดยากมาก กูคือหนึ่งในเจ้าที่ทอดแล้วหายากมาก วันนี้กูเสิร์ฟพร้อมทานเลยมึงไม่ต้องไปทอดแล้วกูทอดจบหมดแล้วมึงถึงบ้านแกะถุงแดกเลย กูทอดเรียบร้อยแต่มึงไม่ต้องไปเตรียมน้ำมันมึงไม่ต้องไปเตรียมกระทะไม่ต้องไปล้างกระทะไม่ต้องเช็ดเตา ไม่ต้องไปล้างครัวเสียเวลา เวลามึงรีบๆมึงทอดหมูมึงหิวข้าวอยากกินหมูกินไม่ทันมึงเก็บเข้าช่องตู้เย็น ซื้อไปเก็บซื้อไปกักซื้อไปตุนไว้เลย ทีมมี่มากเลย ทุเรียนกับหมูอะไรอร่อยกว่ากัน มันอร่อยคนละแบบ มึงแดกทุเรียนแทนข้าวไม่ได้ แล้วมึงแดกหมูแทนของหวานไม่ได้จ้ะ อันนี้มันของหวาน อันนี้มันของคาว ทุเรียนพวงมณีนี่คือสุดๆ มึงทุเรียนพวงมณีลูกมันแค่เนี้ย ลูกนิดเดียว แต่รสชาติแบบมหัศจรรย์ หมูกูนี่ถุงเบ้อเร่อ รสชาติ โอ้โห ว้าว อย่างนี้เลย หมูแดดเดียวทอดพร้อมทานกูคือแบบ อร่อยจุก อร่อยเลย วันหนึ่งกูจะนั่งแดกแบบนี้ รีวิวแบบนี้ให้มึงเห็นได้แค่วันละครั้งนะ เพราะกูทำตอนเย็นไม่ได้ ตอนเย็นกูจะขายของเฉยๆ เพราะกูแดกข้าวไม่ได้ กูแดกได้เฉพาะตอนเช้า เพราะฉะนั้นเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาของการแดก แล้วเวลาเช้าเป็นช่วงเวลาของการซื้อหมูแดดเดียวคนตื่นธรรม โอเคนะ อร่อย 73 ถุงสุดท้าย หมูแดดเดียว 73 ถุงสุดท้าย ขาย 200 ถุงเช้านี้ 73 ถุงสุดท้ายแล้วจ้า ช่วยซื้อด้วยจ้า ตะกร้า อย่าลืมตะกร้า อร่อย อร่อยมาก อ่ะเร็ว ตะกร้า ตะกร้าจ้า ไหนว่าอิ่มแล้ว ก็อิ่มแล้วไง อิ่มของคาวไง แต่กูยังไม่ได้กินของหวานเนี่ย กูมีอิ่มสองชั้นจ้ะ อิ่มชั้นที่หนึ่งคืออิ่มคาว อิ่มชั้นที่สองคืออิ่มหวาน อันนี้อิ่มคาวจ้ะ แต่กำลังแดกหวานอยู่ แดกคาวไม่แดกหวานสันดานไพร่ อิ่มคาวไม่อิ่มหวานสันดานชั่ว สุภาษิตคำพังเพยไทยจ้ะ ใครไม่แต่งกูแต่งเอง ไม่ซื้อจ้า เรื่องของมึงจ้า กูก็ไม่คิดจะขายคนไม่ซื้ออย่างมึงจ้า กูขายเฉพาะคนที่ซื้อ คนที่ไม่ซื้อก็คือกูไม่ขาย กูจะขายได้ยังไงในเมื่อมึงไม่ซื้อ และมึงจะซื้อได้ยังไงในเมื่อกูไม่ขาย เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาบอกว่าไม่ซื้อ เพราะกูไม่ขายมึงจ้า ช็อกโกแลตอร่อยมาก ช็อกโกแลต คนอยู่เยอรมันก็ซื้อมาให้ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา นี่ช็อกโกแลตเข้ามาให้กูอย่างนี้เลย เป็นแพ็ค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 อร่อยมากกูดิ มันมีนม ต้องกินตอนเช้า อร่อย นี่อย่าลืมหมูแดดเดียวกูอีห่า ไม่ใช่นั่งฟังกูจนเพลินนั่งเห็น มองกูแดกจนเพลิน แล้วไม่ซื้อหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวทอดพร้อมรับประทาน กดในตะกร้าเลย 300 กรัม 500 กรัมเค็มนัวกับหวาน